สวัสดีครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับนั่งเล่นซื่อๆนี่แหละ นั่งกินโค้ก ผสมโซดา สาเหตุที่ผสมโซดาเพราะว่าหยังก็มันไออันนี้ดี
เอาลุงเอกทำไม Wi-Fi หาย
หืม
Wi-Fi คือหาย
บ่หายนะเพราะว่ามัน ผสมโซดาเสร็จมันซ่าดี
Wi-Fi
อืม
อ้าวติดแล้ว
เดี๋ยวก็มานะ
ขึ้นยังสิ
สี่พันชั่วโมงก็หายากพดพดโผล่เว้ย บัด คนบางคนนะมันสี่พันชั่วโมงมันเขาหาง่ายเด้อหยังวะ แต่ว่ายอดคนดูเพิ่มอยู่พี่ประมาณพันสองร้อยคนแล้วต่อ
มันจะ
ต่อวันนะ บ่ธรรมดาเลย
สุดยอดเลยลุงเอก
ประมาณคนคนที่เข้ามาชม ไอ้ช่องพี่เนี่ยก็ถือว่าวันหนึ่งก็พันสองร้อยคนก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ สำหรับช่องที่บ่มีชื่อเสียงบ่มีหยังนะ
อือฮึ
สองพันกว่าโอ้ยพันกว่า แต่เสียอย่างเดียวชั่วโมงไม่ได้นี่แหละ
อืม
เอาวันเดอร์แดงสอง
ไม่ได้ต่างกันเลยลุงเอก
ไปได้มือนี้น้ำมันเนี่ยหรอวะ
บ่ตั้งแต่เช้าก็โดนเขาแล้ว
อืม
ขาดทุนพันกว่าบาทพวก
เอ็นเวแดงนะครับเนาะ
ฮะ
เอ็นเวแดง
วันเดอร์แดง
อืมดิสเวทกันเนาะ
โอ้ย วันเดอร์เออเออเออ คือตัววันเดอร์แดง
เด้อ ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะสมัยนี้โอ้แต่ก่อนกองทิพย์สายฝนกรุงทอง
อืม หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยขายดีเลยนะ
สามเมตร
โดยเฉพาะกองทิพย์เนี่ย
โอ้กองทิพย์อันดับหนึ่ง
กองทิพย์กับสายฝนช่วงนั้นนะที่ว่าขายดี
ใช้ผลของมันยิ่งช่วงนั้น มีแต่พวกพูดพูดง่ายพวกลงน้ำซ่านะ
อืม
พวกกะลีเขาเอิ้นคันสายฝนเด้อคือผู้ชายเขาก็คือแปดหา
อืม กับกองทิพย์
เออกับกองทิพย์ คันผู้เฒ่านี่ก็ เออสามมิตร
อืม
แล้วก็โรงทิพย์ เกล็ดทอง ซองละสองบาทห้าสิบตังค์ ของเทปใหม่ๆไอ้กองทิพย์ไอ้ แปดบาท
สมุนี่มันมาแนวใหม่แล้วสมุนี่เป็นวันเดอร์ เอส เอ็ม เอส
เออ
วันเดอร์ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ แอล เอ็ม ที่ขายได้
เออเอล เอ็ม
พวกสมอสกอยังโอ้ยขายบ่ได้หรอกแถวบ้านเราขายได้สามยี่ห้อนี่ล่ะ
เออใช้ได้ เอส เอส กับบันเดอร์แดง
กองทิพย์ก็เหลือคนสูบบ่กี่คนล่ะสมุนี่กองทิพย์
โอ้กองทิพย์มันแพงโพดร้อยกว่าบาท
เออซองละร้อย
บางล่างก็ร้อยห้าบาท
อืม
ที่ผมซื้อกองทิพย์แล้วก็เลยมันโทษ
โอ้ยแต่ร้อยหนึ่งก็ขายยากแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
ลดลดมา หกสิบบาทนะ ที่ซื้อได้แต่กองทิพย์
ช่วงเศรษฐกิจดีๆนี่พี่ซื้อกองทิพย์ ครั้งละหนึ่งลัง ครั้งละหนึ่งลัง หนึ่งลังนี่มันประมาณ ลังใหญ่เลย ประมาณห้าสิบห่อมั้งถ้าจำไม่ผิดห้าสิบห่อ ประมาณสามหมื่นกว่าบาทพวกกองทิพย์นะ ซื้อแต่กองทิพย์เนี่ยประมาณ ช่วงนั้นกองทิพย์ขายดีแห้งว่าโอ้ย ซื้อทีนึงเทละสามหมื่นเลยกองทิพย์ คันซื้อหน่อยมันบริส่วนลดนะคันซื้อหลายมันได้ส่วนลดเนี่ยตอนนั้นก็ได้ ไม่ไว้จะสู่กองทิพย์ว่าเนาะตอนนั้นกองทิพย์ขายดีดี แต่คือราคา ไม่ขึ้นราคาขึ้นนั้นปุ๊บก็ ขายบดี ไผโทรมาอีก เดี๋ยวรับสายก่อนค่ะนะ